บอย peacemaker อนุวัฒน์ สงวนศักดิ์ภักดี ความล้มเหลวที่สุดในชีวิตที่เกิดขึ้นกับชีวิตของผมนะครับ ก็คงจะเป็นช่วงวัยรุ่นที่ ติดเพื่อนแล้วก็ไม่เรียนหนังสือ เที่ยวทุกวัน จนทำให้มีปัญหากับครอบครัว มีปัญหากับพี่สาว มีปัญหากับแม่ นะครับทำให้ชีวิตการเรียนก็ตอนนั้นก็ต้องออกจากมหาลัยไป เพราะว่าติดเพื่อนมากเกินไปครับผมทำให้อนาคตตอนนั้นก็เหมือน จริงๆก็บอกว่าหมดอนาคตไปแล้วครับ พ่อแม่เนี่ย พูดเป็นสิบสิบคำไม่ฟัง แต่ถ้าเพื่อนพูดคำเดียวเชื่อเพื่อน ไม่เรียนหนังสือนะครับ ดื่มเหล้าสูบบุหรี่การพนันครบหมดทุกอย่าง คืออะไรที่ มันเรียกว่าไม่ดีนี่คือทำมาหมดเลยครับ ครับสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันก็ส่งผลแน่นอนครับ อะไรที่ทำเนี่ยมันย่อมมีผลของการกระทำอย่างนั้นเสมอนะครับ อย่างเช่น ดื่มเหล้าสูบบุหรี่แน่นอนทำให้เสียสุขภาพนะครับ คนที่อยู่ใกล้ชิดก็ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็การที่ไม่เรียนหนังสือเนี่ยก็ทำให้ อย่างรู้กันอยู่แล้วว่าพอไม่เรียนหนังสือความรู้ก็ไม่มีแล้วก็เรียนไม่ทันเพื่อนนะครับ การพนันก็ทำให้ เงินทองที่เก็บมาก็สูญเสียไปแถมยังต้องติดหนี้คนอีกอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้โอ้โหตอนนั้นชีวิตนี่แย่มากๆครับผมรู้สึกว่าตัวเองแบบ ไม่มีตัวตนนะฮะดูเหมือน ชีวิตไม่มีค่า ตัวเราเองก็ไม่มีค่า แล้วก็ ต้องอยู่แบบแอบๆแบบ เพราะไม่อยากจะไปเจอคนที่เราแบบเป็นหนี้เขาหรือไม่อยากจะไปเจอคนที่เรามีปัญหาเขาคือ มีเรื่อง ทะเลาะวิวาทกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องระแวงแล้วว่าเราไปเจอเขาที่อื่นเขาจะมาตีหัวเราหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันเป็นชีวิตที่อยู่แบบไม่มีความสุขอะครับ อยู่แบบหลบๆซ่อนๆอยู่แบบไม่มีตัวตนอะไรเงี้ยฮะ มีอยู่วันหนึ่งที่ผมใช้ชีวิตอย่างเงี้ยครับแล้วผมก็ ไม่ได้อยู่กับคุณแม่คุณพ่อคือออกมาอยู่บ้านเพื่อนแบบหลายๆปี 5-6 ปีอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ กลับไปบ้าน เงินหมดก็เลยกลับไปขอเงินท่าน ปีนึงรู้สึกว่าจะกลับสักประมาณ2 ครั้งหรืออะไรอย่างเงี้ยครับอยู่ดีโทรศัพท์ที่บ้านก็ดังขึ้น แล้วผมก็บังเอิญเป็นคนรับโทรศัพท์ขึ้นมา ก็เป็นเพื่อน ที่เป็นคริสเตียน เป็นเพื่อนที่อยู่ที่โบสถ์ซึ่งร้อยวันพันปีไม่เคยโทรหาผมเลย วันนั้นโทรมา หาผมแล้วผมก็รับพอดีอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมเริ่มกลับมาติดต่อกับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งแล้วเขาก็ถามผมว่า สนใจ ที่จะร้องเพลงของคริสเตียนไหมเพราะว่าเหมือนกับเขาจำได้ว่าเมื่อ 4-5 ปีก่อน ผมเคยเปรยๆกับเขาว่าชอบร้องเพลงอยากเป็นนักร้อง คือเราพูดไปเรายังไม่คิดเลยว่า เราจะจำประโยคนั้นจนมาถึงตอนนี้แต่เพื่อนผมคนนี้จำได้แล้วเขาก็ถามผมว่าสนใจจะมาร้องเพลงที่โบสถ์ไหม ผมก็บอกว่าสนใจอยากจะร้องก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมได้กลับมา สู่สังคมของคริสเตียนแล้วก็ได้ไปโบสถ์ไปร้องเพลงได้เจอกับเพื่อนๆที่เป็นคริสเตียนทุกๆคนทำให้สังคมเหล่านั้นเนี่ยมันช่วยขัดเกลาให้ผมเนี่ยอยู่ห่างจากพวกอบายมุขต่างๆสิ่งที่ไม่ดีต่างๆทำให้ผมอยู่ห่างจากตรงนั้นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนวันหนึ่งเนี่ยเราก็หลุดพ้นมันออกมาแล้วก็ได้มาอยู่ในสังคมที่เป็นคริสเตียนแบบเต็มตัวครับผม
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็น ให้ข้าเป็น
อย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่า
คนทุกคน
พระเจ้าก็ได้บอกเอาไว้แล้วว่า พระเจ้าให้อิสระในการตัดสินใจแต่สิ่งที่เราเลือกที่จะทำนั้นเราต้องมันมีผลของมัน ในการรับผิดชอบของมันอะไรเงี้ยแต่ถ้าวันหนึ่งคุณ คิดได้ ผมเชื่อว่าพระเจ้าพร้อมที่จะให้อภัยแล้วก็ ยินดีเสมอที่จะ รับคุณกลับเข้ามาอยู่ในครอบครัวของพระองค์นะครับ
ต้องมีแสงสว่างนำทาง มีคนมากมายหมดหวังต้องการรักเติม
สำหรับคนที่อยู่ในช่วงที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่า จะเอายังไงดีจะ ข้ามเส้นนี้ไปยังไงจะข้ามเส้นที่กำลังขีดคั่นคุณระหว่างคุณกับพระเจ้าเนี่ยคุณจะก้าวข้ามไปยังไงเนี่ย มันไม่มีอะไรยากเลยครับเพียงแค่ คุณพูดกับพระองค์ในใจก็ได้เหมือนเวลาเราพูดกับพ่อจริงๆบอกว่า เราอยากจะให้ พระองค์เนี่ย ดูแลชีวิตเรา เราอยากจะมอบชีวิตนี้ให้พระองค์ดูแล และอยากจะเป็นเหมือนลูกอีกหนึ่งคนในครอบครัวของพระองค์เชื่อว่าหลังจากคำพูดนี้ถ้าเป็นคำพูดที่มาจากใจของคุณจริงๆแล้วมาจากความรู้สึกและความต้องการของคุณจริงๆผมเชื่อว่า คุณจะได้รับคำตอบจากพระองค์ในเร็ววันแน่นอนครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็น ให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง
บอย peacemaker อนุวัฒน์ สงวนศักดิ์ภักดี Forward hope ส่งต่อความหวัง
วันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป